วันนี้วันว่างครับ มาซ่อม กล่องผึ้งกันครับ พอดีวันนี้มีผู้ช่วยครับ มาซ่อมกล่องผึ้งครับ ทิ้งไว้นานครับปลวกกินครับ ไม่มีเวลาซ่อมครับ เดี๋ยวให้ผู้ช่วยเขาซ่อมกล่องนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ ซ่อมเสร็จแล้ว ก็จะ เอามาตั้งเรียงไว้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 5 กล่องละ ที่ซ่อมไว้นะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเข้าเองครับ อันนี้เดี๋ยวเขาเข้าเองของเขาครับ แล้วก็ อันนี้ก็ตั้งทิ้งไว้ไม่มีเวลาเหมือนกันครับ ไม่มีเวลาดูไม่มีเวลาดูเลยอันนี้เข้าแล้วนะครับ อันนี้ได้หลายเดือนละ กล่องนี้เข้าแล้ว แล้วก็ จะมีอีกอันนึง ลำโพงเก่า พอดีขี่ผ่านไปแล้วเขาทิ้งไว้ที่กองขยะครับเสียดายครับ มันเป็นกล่องอย่างดีครับ ไม้หนา ก็เอามาวางไว้ที่ต้นลำไยอย่างเงี้ยครับนี่ก็เข้าเองนะครับเนี่ย อันนี้จะเอาน้ำหวานวันนี้นะครับ กล่องนี้กับกล่องเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูครับ จะเอาน้ำหวานวันนี้ ตอนนี้อยู่ข้างบนผมจะมีอยู่ 4 กล่องที่ผมจะเอาวันนี้นะครับ 4 กล่องที่จะเอาน้ำหวาน แล้วก็มีที่สวนลำไยด้านล่างผมมีอีก8 กล่องนะครับ ทั้งหมดวันนี้จะเอาน้ำหวานอยู่ประมาณ12 กล่องครับ
ทำเอาออกไม่ได้แล้ว
กับผู้ช่วยกำลังซ่อมนะครับ โอเคแล้วค่อยๆเอาออกนะ มีอีก อันนี้กล่องนี้ยังไม่เอาครับรอย้ายวันนั้นเอามาตั้งไว้เฉยๆครับ ตั้งไว้ ยังไม่ได้จัดระเบียบครับ กล่องนี้ครับ มันมาแอบเข้านะครับ แอบเข้าตอนไหนไม่รู้ครับ เดี๋ยวเย็นนี้ตอนกลางคืนครับตอนกลางคืนต้องย้ายเขาไปวางไว้ที่ดีๆเพราะว่า ปลวกเริ่มขึ้นแล้วครับเนี่ย วางไว้แป๊บเดียวปลวกขึ้นนะครับเนี่ย ปลวกเขาจะกินนะครับ ถ้าปลวกเข้าไปกวนแล้วก็เขาก็จะย้ายหนีนะครับ เราต้องเอาไปตั้งให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ตรงนี้เรา ไม่ได้ลงทุนครับ ลงแต่แรง เจอเศษไม้เก่าๆเศษอะไรเก่าๆเราก็มาทำทิ้งไว้ครับอย่างเงี้ยครับ เศษเล็กเศษน้อยเราก็มาต่อกันอย่างเงี้ยนะครับต่อไป เดี๋ยวเขาก็เข้ามาอยู่เองของเขาอะครับ อันนี้ก็เป็น
เอาซ่อมแล้วมันก็มาถึงของ
อันนี้
เองของ
ฝาด้านข้างมันผุครับไปเก็บแผ่นฝ้าเก่า เห็นเขาทิ้งไว้เอามาปิดไว้อันนี้ซ่อมแซมอันนี้ยังไม่เข้าครับ อันนี้เข้าแล้วอันนี้กล่องนี้ก็จะเอาครับวันนี้ กล่องนี้ก็จะเอาเหมือนกัน ครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้อาศัยวิถีธรรมชาตินะครับ เราจะ ได้น้ำผึ้งไว้กินตลอดปีครับ เสร็จหรือยังลูก เสร็จยังครับ
ยัง
โอเคยังซ่อมต่อไปนะ
เดี๋ยวใช้เนี่ยต่อ
ครับ